ป่าใหญ่ไม้สูงผูกพันกับสายน้ำและสรรพชีวิตอย่างแนบแน่น เพราะผืนป่าและสายน้ำให้กำเนิดและหล่อเลี้ยงชีวิตมากมาย เปรียบดังว่า ป่าไม้คือเรือนร่างของแผ่นดิน สายน้ำก็คือเส้นเลือดหล่อเลี้ยง มวลสัตว์ป่าก็คือสายชีวิตที่บันดาลให้สรรพสิ่งดำเนินวัฏวงจรอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ แต่ต่อมาป่าไม้ถูกทำลายลง ความแห้งแล้งเริ่มบังเกิดอย่างรุนแรงทุกแห่งหน อุบัติการณ์ดังกล่าวกระทบต่อมวลมนุษยชาติ ไม่เว้นแม้แต่พี่น้องบนดอยสูง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสนพระทัยไต่ถามความทุกข์สุขและรับฟังข้อปัญหาของประชาชนทั่วทั้งแผ่นดิน โดยเฉพาะชาวชนบทที่อยู่ห่างไกลทุรกันดาร จนกล่าวได้ว่าที่ใดเดือดร้อน ณ ที่นั่นจะมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงให้ความช่วยเหลือ ดังคำกล่าวที่ว่า พระยุคลบาทยาตรา ปวงประชาเป็นสุข การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทางด้านเศรษฐกิจและสังคม โดยหลักการวิธีการและอุดมการณ์สหกรณ์ในพื้นที่โครงการพระราชดำริ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยมีพระราชดำรัสไว้ว่า ทำไปทำมาเขาไปรวมกลุ่มทำรวมพวกได้มากขึ้น จนเกิดเป็นกลุ่มเกษตรกรร่วมกับกลุ่มสวนผัก เราไปบอกว่าสหกรณ์นี้ดีก็ช่วยกันทำไปส่งเสริมเขา พระราชดำริดังกล่าวคือปรัชญาพื้นฐานอันเป็นที่มาของโครงการส่งเสริมสหกรณ์ในพื้นที่สูง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระราชดำริและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้ดำเนินงานโครงการหลวงมาตั้งแต่พุทธศักราช 2512 เพื่อพัฒนาการเกษตรบนพื้นที่สูงลดการปลูกพืชเสพติดและอนุรักษ์ป่าต้นน้ำลำธารโดยมีพระราชประสงค์จะช่วยเหลือราษฎรชาวไทยภูเขาในท้องถิ่นทุรกันดารให้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยรัฐบาลมีนโยบายให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันดำเนินงานสนองพระราชประสงค์เป็นผลดีมาตามลำดับจบจนปัจจุบันเป็นที่ยอมรับทั้งภายในและต่างประเทศ ปีพุทธศักราช 2535 กรมส่งเสริมสหกรณ์ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนองพระราชดำริโดยนำหลักการวิธีการสหกรณ์เป็นกลไกพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรชาวไทยภูเขาในพื้นที่โครงการหลวงและบูรณาการงานส่งเสริมสหกรณ์ร่วมกับส่วนราชการอื่นที่เกี่ยวข้องซึ่งการส่งเสริมและพัฒนางานสหกรณ์ในพื้นที่โครงการหลวงในพื้นที่ 5 จังหวัดประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนพะเยาแม่ฮ่องสอนและโครงการขยายผลโครงการหลวงในพื้นที่ 5 จังหวัดประกอบด้วยจังหวัดน่านกำแพงเพชรตากกาญจนบุรีและจังหวัดลำปางที่มีทั้งสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรกลุ่มเตรียมสหกรณ์กลุ่มอาชีพและเยาวชนในพื้นที่ 10 จังหวัดให้มีศักยภาพโดยการเพิ่มขีดความสามารถในการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ปัจจุบันได้มีการจัดตั้งสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรกลุ่มเตรียมสหกรณ์กลุ่มอาชีพและเยาวชนไปแล้วรวม 65 แห่งมีสมาชิก 7,401 ครอบครัวทุนดำเนินงานกว่า 113 ล้านบาทโดยส่วนใหญ่จะดำเนินธุรกิจสินเชื่อธุรกิจซื้อโดยจัดหาวัสดุการเกษตรและเครื่องอุปโภคบริโภคมาจำหน่ายธุรกิจขายโดยการรวบรวมผลผลิตจากสมาชิกมาจำหน่าย ด้านประสิทธิภาพในการบริหารจัดการองค์กรซึ่งในปีที่ผ่านมาสหกรณ์สามารถปิดบัญชีได้และจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีได้ตามที่กฎหมายกำหนดได้ทุกสหกรณ์ นอกจากนี้กรมส่งเสริมสหกรณ์ยังได้จัดสรรงบประมาณตั้งแต่ปี 2551 ถึง 2556 ให้แก่สหกรณ์ในพื้นที่โครงการหลวงเป็นจำนวนเงินกว่า 89 ล้านบาทเพื่อเป็นงบในการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์จำนวน 51 แห่งและเป็นทุนหมุนเวียนในการก่อสร้างโรงเรือนพลาสติกให้แก่เกษตรกรสมาชิกกว่า 735 โรงเรือนรวมมูลค่ากว่า 5,700,000 บาท การดำเนินงานของสหกรณ์และกลุ่มต่างๆดังกล่าวมีหลายแห่งที่ประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งสามารถช่วยให้สมาชิกมีความเป็นอยู่ดีขึ้นและอีกหลายแห่งที่เพิ่งเริ่มดำเนินงานซึ่งถือว่าได้วางรากฐานงานสหกรณ์ไว้แก่เกษตรกรเหล่านี้แล้วโดยต้องให้เวลาแก่เกษตรกรในการเรียนรู้และส่งเสริมการดำเนินงานของสหกรณ์อย่างจริงจังและต่อเนื่อง ด้วยมุ่งหวังที่จะสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อให้เกิดสิ่งเหล่านี้คือประชากรชาวเขาในพื้นที่โครงการหลวงจะได้มีความรู้ความเข้าใจในระบอบประชาธิปไตยดียิ่งขึ้นโดยปูพื้นฐานได้จากอุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์ การรวมกลุ่มโดยวิธีการสหกรณ์จะช่วยแก้ปัญหาการประกอบอาชีพโดยการช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ผมว่าการเป็นสมาชิกของสหกรณ์เนี่ยถ้าได้เข้ามาเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยสิ่งอันดับแรกที่เราจะได้นั่นก็คือความสามัคคีในหมู่ของชุมชนแต่ละชุมชนที่จะได้รับนะครับคือ คำว่าสหกรณ์คือการรวมกลุ่มของคนในชุมชนหรือว่าคนในกลุ่ม ให้มันมีส่วนร่วม นะครับ
สหกรณ์คือสหกรณ์นี่รู้สึกว่าจะ ช่วยชาวบ้านได้เยอะครับถ้าเทียบกับหมู่บ้านหรือว่า หมู่บ้านที่ไม่มีสหกรณ์นะครับ ถ้าสังเกตดูแล้ว ท่าน หมู่บ้านที่มีสหกรณ์อย่างเช่น บ้านแม่แฮตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบอย่างที่ค่อนข้างจะดีนะครับเพราะช่วยให้ เกษตรกรที่นี่ มี อาชีพที่ ดีขึ้นครับ
ประชากรชาวเขาจะได้รับการปลูกจิตสำนึกให้ตระหนักรู้คุณค่าในการใช้สอยรวมถึงการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติอย่างเหมาะสม